เราต้องอยู่ให้รอด เมื่อวานก็เล่นถึงด่านนี้แหละ
แล้วก็ดับใช่ไหม
เอ้ยมาแล้วใครก็ได้ช่วยที
<laughs> อ้าพี่ตายยิง
เอ้า
ได้ยินเสียงฟ้าร้อง
จะทำอะไรผู้หญิง เขาฝนตกแล้วเริ่มตกปล่อยๆ
เฮ้ยได้ยินเสียงฟ้าร้องเปล่า
ผม แหบ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
น่ากลัว
เออ
งานนี้รู้สึกตัวเองเอาแต่ใจมากเลย
อย่ายิงซ้ำดิ เร็ว
แอบ
เออตก
หายเหนื่อยเมื่อยล้า ฝนสา
ฝนซา
เธอก็ไปเธอนั้นทำให้ฉัน
แต่ว่าฉัน
นั้น
อย่ามาอย่ามาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
นั้น คน
ตอนนี้ขอ
แค่เพียง
เมื่อเรา
ศาลาพักใจ
โห
อุ้ยตอนนี้ฟ้าร้องอย่างหนัก
โดเอา
โหตกเกือบตก ถ้าตอนนี้มีเหรียญแล้วก็
แล้วซัน
เฮ้ยฉันจะว่ามา
ซันตกเอ้ยซันตกเหวแล้วเหรอ
พี่ พี่ พี่ใช้เหรียญเถอะ
ไปงานละ เก็บหมดเลยพวกมันมาทาสลาตันคุณฮะหลับเลย แต่โมโมเร
อาจจะรู้ไม่รู้เป็นอะไร
ฉันสัญญา รู้ ไป นะ
ไม่ไหวละไม่ไหวละหากินก่อนเอ้ยไม่ใช่
ไปดิ
หาแลกหน้าอ้าวมามามา
โอ้ยยังหลอกนี่เราเคลียร์ได้ยังไงเนี่ย
อุ้ยเก็บทำไมเนี่ย
เออลืมขอโทษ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 
โอ้โห
อยากได้ เฮ้ยฝนตกหนักมาก ดีน่าเก็บผ้าไปแล้ว
โอ้โห
มันจะหนักกว่านี้อีกซันเชื่อดิตอนนี้พี่
มาก
แบบน่ากลัวคลื่นคลื่น
ยอดเลย โอ้ผมมันนี้อยู่บ้านคนเดียวด้วย
แล้วพี่ไม่กลัวฟ้าผ่าคอมเหรอครับ
อะไรนะ เอมรู้จักพี่ปาล์มไหม เป็นพี่ของปั๊บอะ
พี่ปั๊บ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 ไหนวะ
ปั๊บ
ใช่ปั๊บที่เล่นดราก้อนบอลกันแล้ววะ
ก็ปั๊บ เออนั่นแหละ เออนั่นแหละแต่งงานที่แต่ง
โอ้ย
อ่ะแต่แต่แต่งงาน
เออ
ป้าอายุอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ปั๊บนะพี่ของปั๊บ
อายุอะไรได้
พี่ปาล์ม
ฮะ
ใคร
พี่อะ
ไม่รู้พี่ของปั๊บไม่รู้
เดี๋ยวเชื่อว่า พอเราปิดคอมอ่ะ ฟ้ามันก็หยุดพอดี โอ้โห
กลางหลังรีบเก็บ
เฮ้ยซันฟ้าหนักมากเลยตอนเนี้ย
ตัวของหาย เฮ้ย โอ้ย เลือด
เป็นแวมไพร์ได้ไงต้องการเลือด
เฮ้ย
นี่ต้องปิดฉาก
ปิดปิดประตูก่อนเถอะ
อุ้ยโอ้โห
มีตาแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
สุดยอด
นี่ก็เข้าเลย
เมื่อกี้ได้ยินใช่ไหม
ได้ยิน
เฮ้ยถามหน่อยถ้าฟ้ามันร้องแรงๆแล้วเครื่องเราจะพังป่ะ
ไม่
จะไปรู้ว่าถ้ามันไม่ผ่าใส่คอม ถ้าผ่าใส่คอมมันพังแน่นอน
ประตู แบบ
ไม่ใช่พังเดียวนะเราจะพังด้วยเนี่ย
<laughs> อุ้ย
นี่ไม่หนักเลยอะ
ตอนนี้ตกหนักมากเลยครับ
ไม่หนักอะกับผมไม่ชอบ
หนักมากอะมากๆอะ
ยังไม่กลัวฟ้าผ่าเลยครับ
การอาวุธเออ
ใส่หูฟังได้ยินต่ำ
ของเกมดังเกิน
คุยกับซันครับ
เพื่อนเขาก็เปิดตรงเนี้ย ถ้าเป็นเพื่อนผมก็ต้องตายด้วยอ่ะเอาดิ
เฮ้ยพี่ว่าถ้า มันไม่หยุดผ่าจริงเนี่ยหมดตานี่พี่ไปแน่นอนแล้วเนี่ย กลัววะ
ของหนัก
ผมผมกลัวกว่าพี่
เฮ้ยเร็วกระโดดมาเลย
โดดมาก็ดีแล้วเต้
เอออย่างน้อยก็
ลง
ถ้ามันผ่าใส่พี่จริงๆพี่ก็ไม่ได้ตายคนเดียว
ทำไมอ่ะ
พ่อนั่งอยู่ข้างๆเนี่ย
โอ้ จริงเหรอ
เอ้ยคนจำ
ใครใครดูหนังอยู่
แต่ตอนนี้ผมปิดไปแล้วสัญญาณต่ำ สัญญาณหมดเอ้ยนี่สัตว์
เอ้ยจะกินข้าวเลยด้วย
ใครกิน
จบเลย
ใครกินข้าว
มันไม่ถึงชั้นสี่สิบหรอกเอ้ยถ้าหมดถึงชั้นสี่สิบได้ของเยอะอ่ะไปหมดแล้ววะ
ตายหมดก็ใช้เหรียญใช่ไหม
เร็วเร็ว
เร็วๆเดี๋ยวของหาย
ทำไม นั่นไงหายไปแล้ว
โดเลยโดเลย
ของหายแล้ว ของหายไปหมดเลย คือ แค่นี้
ตอนนี้บ้านซันฟ้าผ่าอย่างหนักนะครับ บ้านซัน
เฮ้ยอย่าอย่าเลยระวัง จัด หมดจบ
ไปกัน
พิง โอ้โหหล่อ
แม่ แม่ครับ
แป๊บนึง
ถ้ากินข้าวแล้วเนี่ยแย่แน่ๆ มันอยู่ไม่ถึงชั้นสี่สิบแน่นอนอ่ะ
กินแล้วพี่มาต่อปะเนี่ย
โอ้กินข้าวล่อไปสิบนาที
เฮ้ยทำไมฝนมันตกหนักจังเฮ้ยเร็ว
เซ็ง
ฝนตกฟ้าร้อง
ฮะ โซซู โซซูลาดาบมังกรโคนาโรซันจ่อ
แล้วบอกเลิกบ้าอะ ไม่ใช่ยากครับ
เออเราบอกเลิกบ้า
เลิกบ้าแล้วแต่ก็ใช้ท่ากระบวนท่า
แต่ก็ยัง มีอะไรอยู่เล็กน้อย
มัดคนนะ มัดคนนะฮะ เออ อยากได้กังฟูมากเออ
อืม กินกินแล้วโหรายการอันไม่เสร็จเดี๋ยว จะไปจริงๆแล้ว
พี่ใช้เหรียญเถอะ
เรียนเออไม่ใช้ก็ได้วะ ใช่
โอ้
แต่น้อยก็ขอให้ได้ไปถึงชั้นที่สี่สิบ
อะไร
โอ้ย
เอา
เฮ้ยโหมาแรง โหโหดมาก
ตอนนี้ฟ้าเราเริ่มอ่อนลง
สุจะอันจิตอีกสมัยแม้นเมาเหล้าเช้าสายก็หายไปแต่เมาใจเป็นประจำทุกค่ำคืน
บัตรคนนะ ย่อเออ
เยอะ
ต้องใช้กระบวนท่าเท่านั้นไม่งั้นไม่สามารถจัดการมันได้
เออเออเออมันยิงรัวเลย
เออ ต้องบัง
เออขบวนท่าบิชาริสมาน
เร็วเร็วทำละ เฮ้ยมาเก็บชุดดิมินิ โอ้โหมีชุดเต็มเลย
เราเข้าให้ พี่มินี่มาเร็ว
โอ้ย
เฮ้ยอยากได้เอออยากได้มานานละ อยากได้มานานละอยากได้มานานแล้ว
พี่มินี่มาเร็ว เอานี่เอาชุดชุดผมไป มี skill เต็ม
โดเนทเอ้ยโด
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของหนักไปนะ
เอ้ยหนักหนักหลัง
หนักแล้ว
ไป
โอ้
สามเก้าแล้ว
สามเก้า ถึงชั้นสี่สิบไหมวันนี้
จะได้เล่นไมน์คราฟแล้ว
จะเลิกเลย จะฟ้านผ่าใส่คอม
โอ้
พี่โกโก้กำลังรออยู่
อ้าว
เออ
ทำไมโยนใกล้จังอะ ทำไมมันโยนใกล้จังเบย
หมัดโนฮะ แย่แล้ว
ฟ้า ฟ้าร้อง
เออ แย่แหละ เอาแล้วนะ จะใช้กระบวนท่าของจริงแล้วเอาเว้ยมันนอนอยู่ เกือบ คอยดูเอ้ยแย่แล้วหมอแน่ทำร้ายผู้หญิง
อืมบ็อกเซอร์บ็อกเซอร์
หมอแน่ทำร้ายผู้หญิง
ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายผู้ชาย
สลายไป
ของหนักเสียอยู่อย่างหนึ่ง
เพราะว่ามันหนักไง
เปล่าครับเวลาเรายิงแล้ว monster มันเดินใกล้ๆเราเราก็โดนด้วย ผมโดนมาแล้ว
ปัดคนนะเออ
โอ้ แอก
อย่าแล้ว
โอ้เมื่อกี้ฟ้าบ้านใครร้องเนี่ย
เขา
อันนี้บ้านเราแล้วเนี่ย
ช่วยด้วยเร็ว
บ้านอยู่ไหนวะ
ปล่อยกันไป บ้านผมอยู่ใกล้ๆโลตัสอะ
สลายกันคนนะ สลักตั้นคนว่า
จบไหม
จะบอก
โอ้ด่านสุดท้ายแล้วไปเถอะ
เฮ้ย ด่านสี่สิบแล้วอย่างน้อยก็เป็นจารึกให้ลูกหลานฟังว่าผมถึงด่านที่สี่สิบ
แล้ว แล้วเราก็จะจบคลิปนี้ด้วยการพ่ายแพ้อย่างงดงามนะครับ
โอ้ทำไมบอสมันเยอะแยะ บอส
แน่นอน
บอสเยอะแยะเบยโอ้โห
สลักตั้น
ลาก่อน
สลัด
Goodbye
เออ
ไป
Goodbye world
เออ โห
ใช้มัน
ยังจะเล่นอีกเหรอ
ยังยังจะใช้เหรียญอยู่เหรอครับ
ใช้เหรียญมันให้หมดเนี่ยแหละ
เร็ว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 ที่จัดการผม รีบเข้า เออนั่นแหละ
สปาเกต
มึนหัว
เอาเถอะ โหนี่จะเอาให้ตายใช่ไหมเนี่ยไอ้บอส
ตายตายตาย
เราจะเอาให้เหรียญเราหมด
โหเร็ว
เอาเหรียญหมดเลยไหมถามหน่อย
ไม่ต้องหรอกครับ
เอ้า
<laughs> จะได้
เอ๊ะ
เอาเฮ้ย
จะได้
วาร์ป
เออ
มันวาร์ปได้ด้วยแหละ
แค่ระดับธรรมดาเนี่ย
โอ้ลองดูแบบยากเลย
เลือด
แบบแบบยากต้องเล่นแปดคน
แล้วคิดว่าจะรอดไหมล่ะ
เอาชนะ
และเราต้องมีแหลกด้วยนะครับ ก็คือแหลกคนนั้นต้องเล่นตัววางระเบิด ไม่นั้นเราไม่รอด อย่างเช่นด่านนี้ก็ต้องเล่นตัววางระเบิดนะครับ
โอ้ย
มาถึง
ได้ยินนะ ได้ยินมั่ง
อะไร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 จ๊ะ
เนี่ยโอ้โห ยังอ่ะ เลือด
ผมไม่ได้ลงคนเดียวหรอกครับเพื่อนผมก็ต้องตายด้วยครับ
เสียว
โอ้โดนของ
เฮ้ยยอมแพ้ซะ
เพราะเพื่อนผมก็ต้องตายด้วยไงอ๋อ
ยอมแพ้ซะ
กันกันโดนมัดอยู่นะกันอย่าตกนะ อย่างน้อยเราก็เคยผ่านชั้นนี้มาแล้ว เราก็ต้องเอาให้ผ่านอีก
จะกลับมาทำไม
เออไม่ไหวแล้วนะ
รีบ
ระเบิดพลังชาวล็อก
เราเดี๋ยวเรา
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยเฮียด้วยช่วยช่วยด้วยช่วยเฮียด้วยช่วยเฮียด้วยช่วยเฮียแอะ
มาชาวล็อก ชาวล็อกมาช่วยแล้วเออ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 
เออกด
เออที่ที่มินิเฉลี่ยหมดเลย
มันโหด
เหลือสิบสองอัน
เออเออ
เอาไปละช่วยด้วยช่วยเฮียด้วยช่วยเฮียด้วย
เออ เออ เออเออ
โอเคใช้เลยโอเค อืมไปไกลๆ
ไปไกล
แล้วค่อยซื้อเหรียญใหม่
จับมัดด้วยเอา ผมจะคอย support เอง
โอ้ตอนนี้ ตอนนี้ข้างในนะครับ ดูเหมือนว่าฝนมันจะลดลงครับ แต่ข้างนอกนะครับ เป็นชุดเลย โอ้ยเรอเมริกลอโกลอโกน้องจริงจริง เป็นจะดีเปล่า
เอาเฮ้ยจากไหนเนี่ย
ที่ฟัด
เออจบไม่เอาแล้ว
เลย
ไม่เล่นมันแล้ว
เฮ้ยใช้ตัวลิงตัวยิงเลย
ใช้ทำไมรีบแป๊บนึงเราขอคุยกับบอยก่อน
วันนี้ว่ามันลุมผมอยู่สองตัวเนี่ย สี่ตัว <laughs> มากันครบเลย
โอ้โห มีแต่คนบอกว่าฝนตกหนัก
ตกหนักนะนิดเดียว
กัน ยิปปี้ เกิดอะไรขึ้น
ร้องไห้
โอ้ยแล้วริวหายไปไหนวะ
ดูเหมือนว่า แป๊บแป๊บแป๊บครับตอนนี้ เกิดเรื่องใหญ่
เออ
เล่น
อย่า
พี่พี่เล่นพี่เล่นบอสบอสหัวหน้าอย่างเดียวเลยครับบอสลูกน้องให้ซันเขาเคลียร์ไปครับ
อย่าหลับแล้ว เฮ้ย minipoint อย่าใช้ตัวยิงดีกว่า ตัว เดี๋ยวจะ
เออฉันคิด
ฝนตกที่บ้านน้อง
ว่า รัก ทำเพียง
ฟ้าร้องที่บ้านพี่
หนึ่งนาที
หัวใจพี่โดนกระยี่
คิดว่า ต้องเดินผ่านวันและเวลา
โอ้
อยู่เนิ่นนานนะไปเท่าไหร่
เหลือสิบเหรียญ
ใช้ให้หมดเลยใช้ให้หมดเลย
อย่างน้อยก็ได้บอกลูกหลานฟังว่าเราได้ถึงด่านนี้
จบด่านนี้เคลียร์ด่านนี้ให้ได้เพื่อ
เออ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 
มันจะช่วยยกระดับกิลเราให้มีคุณภาพมากขึ้น
skill ปืนเราเต็มไม่
ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า
เฮ้ยเร็ว โอ้โห
ผมทำคอมโบได้ด้วยเว้ย
โอ้โห
พี่
อ้าว
เล่นเล่นเล่นบอสหัวหน้าอย่างเดียวเลยครับบอสลูกน้องช่างมัน ยังไงมันก็กระจอกกระจอกเลย
แอะ
เฮ้ยเร็ว
เดี๋ยวดิ เอ้า โดนลูกหลงอะ
เร็ว เร็วเร็วทางนี้
นี้ก็แป๊บนึงครับมาแล้วเออ
เออ
มาเจอบอสหน้า
เออ เออ
อย่าให้มันโมโหมากกว่านี้นะ
ได้ได้
ชนะมันได้ ไม่ชนะก็ถือว่าเราเป็นเกย์ไปแล้วแหละ ทำไมชนะ เออ เราต้องชนะ
เร็ว เออ มันไปไปอย่างเร็วอะ
คือเรา
เร็ว
คือผมเสียไปสองอันยังสกิดมันไม่ถึงครึ่ง
เยี่ยมมาทางผมทางผมมันอัน สองครับ
เร็ว
มา
เดี๋ยวดิผมล่อมันอยู่เนี่ย
มาเจ้าบอสหัวหน้าฉันจะเคลียร์แกเอง
รีบใช้เลย
อย่าผมไม่โดนของง่ายๆผมใส่ของขัง
เร็ว ซัน
ว้า
โอ๊ตมาละ
มินิดับแล้วครับตอนนี้ดับดับไฟครับ
ใครบีบแต่
โอ้โห เร็ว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 
แป๊บเป่าก่อนเป่าก่อน
เร็วเร็ว นี่ตาย
เออ
เล็งก่อนแล้วยิง เล็งแล้วยิง
เอาเออ เออเล็งเลยยิงไป เร็วเร็วเออนั่นแหละ เออ
อ้าวเฮ้ยจนได้จนได้จนได้
เฮ้ยพี่มินิทำได้ไงเมื่อกี้บอสเลือดเยอะมากเลย เออ
เร็ว
อุ๊
เฮ้ยซันวันจันทร์เราส่งเหรียญให้ อาจจะส่ง
ส่งเลย
เร็วบอสจะตายแล้ว
อ่าหลบ
มันจะตายยังไงเนี่ย
เฮ้ยซัน
เราต้องตายอย่างทุกข์ทรมานที่สุด
ผมหนี ไม่ไหวละไม่ไหวละไม่ไหวละไม่ไหว ไม่ไหวเอา <laughs> จะรอก็ไม่ได้ ช่วยด้วย
พี่มินิใช้เหรียญเถอะ
อย่าช่วยเลย สลาตันคุณนะ
เร็วทุกคนเราต้องผ่านให้ได้มันคือประวัติศาสตร์
มันเป็นประวัติศาสตร์ของมนุษย์เออ
ตอนนี้ฟ้า ตอนนี้ ตอนนี้ฟ้าเริ่ม ฟ้าฟ้ามันเริ่มเบาลงแล้วซันดับแล้วตอนนี้ซันดับ
ไม่
แจมแจมแจม
แต่ว่า
ซันมีอยู่กี่เหรียญเนี่ย
ไม่
ศูนย์เหรียญครับพี่พี่มีตังค์ป่ะเนี่ย
ใช้หมดละ
ส่ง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 เหรียญให้ซันหน่อยก็ได้นะครับตอนนี้ผมเหรียญหมดแล้วเอ้ยยังไม่หมด หมายถึงตังค์หมดแล้ว จบนี่แล้วไปไงต่อไปตาย ไปตายกันไหมเออ จะไปก็รีบไป ไปก็คือ
จบละจบจบจบมันจบละมันจบแล้วพี่
มันยังไม่จบ ใช้เหรียญเลย เดี๋ยวบอสมัน
เกิดพร้อมกันซะด้วย
มา
ตอนนี้นะจังหวะที่บอส
ตอนนี้
ไม่สนใจเราเลย
เอออีบอสมาสิเออ
นั่นแหละ
โอ้โห
เฮ้ยนี่ก็วิ่งอย่างเดียว เออนั่นแหละ เฮ้ยมาเลยอย่า
มากันเลย โดนละโดนละโดนของให้ละ
ไม่ใช่ skill ใส่บอสตัวจริง
โดน
แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะแป๊บแป๊บบอสแป๊บนึงดิ
เอ้า
โอ้โห
เราจะฟังไหมเนี่ย
บอสมันฟังภาษาคนไม่ออกอ่ะ
อุ้ย
วิบ้านใครฟ้าผ่าร้องเมื่อกี้
ตายนี่แหละ
เออเออ วิ skill ชุดคอจะมาแล้ว
ใครมา
ต้องรอ
เหลืออยู่ห้าเหรียญแล้วเนี่ย
ใช้ใช้ไปเถอะครับมาแล้ว
จบแล้วมันจะตายแล้วอีกนิดเดียวแค่เอื้อม คือทราย
แค่เออ ดีไซน์ใช้ไม่ได้
แย่แล้ว
จะทำให้เพื่อนเราเนี่ยเว้ย โอ้โอ้มันมาหาเราทำให้เพื่อนเรา
เออ ทีบีนี้จัดการบอสเลยผมมาช่วยแล้ว
เออมีล่อมาดีกว่าล่ออย่าสู้เออถ้าแต่ถ้าบอสตัวจริงมาก็สู้
บอสตัวจริงอยู่นี่ไง
ด้านหลัง
ผมเก็บผมเก็บบอสเป็นตัวหนึ่งละ
เดี๋ยวมันก็ฟื้นมาใหม่รีบรีบรีบเก็บรีบเก็บเออ
อ้าว
ดีไซน์พร้อม
เฮ้ยเรา เฮ้ยรอบอสตัวใหญ่นั่นแหละไม่ใช่
ไซน์พร้อมพร้อมแล้ว อุ้ย skill ยา skill เจอแล้วยา
ยิง
skill เจอแล้ว
มันจบ
มันรู้แล้ว
ใช่
มันต้องไม่จบเพียงเท่านี้เออฉันเชื่อแล้ว
เราต้องบอกให้ลูกหลานฟังว่าเรามาเคลียร์ด่าน
เราต้องบอกให้ลูกหลานฟัง บอสมันก็กำลังจะตายแล้ว
อีกนิดเดียว
อีกแค่เอื้อมเดียวเท่านั้น
แย่แล้ว
มีมินิเหรียญเอ้ยเดี๋ยวพี่ค่อยใช้พร้อมผมก็ได้
ไม่ทันแล้วมั้ง
บอสบอสมาแล้ว
ใช้ดีใส่บอสเลยมินิ อีกแค่นิดเดียว
ให้มันมาแต่ที่มันได้
เย่ สปาเกตตี้เสร็จแล้วเย้เออเออเออกระหน่ำเลย
น้ำแข็งเลย
โอเย่
เฮ้อุ้ยบอสจะตายแล้ว แล้วก็บอกให้ลูกหลานฟัง
แค่นิดเดียวแค่เอื้อม
ว่าเราผ่านแล้วเออ พี่มินิพี่พี่ตายก่อนเลยเดี๋ยวค่อยใช้พร้อม อ๋อผมช่วยพี่ก็แล้ว ผมยังมีเหรียญอยู่อีกเยอะ
เออแค่นิดเดียว แล้วแล้วยิงตุยมัน
อ่ะยิงปงยิงปุ๋ยอะไร
ตุย โถ่เว้ย
พี่มินิเหรียญ
โอ้เอ้ย
บอสจะตายแล้วพี่
เอส ดี ใส่วอลเลย
โถ
เอ เอส ดิ
เอ เอส ไม่ได้ เอส ดี เอส ดี
ได้ฉันน่ะได้
ผมอัดใครวะน่ะผมอัด
ได้ เอส ดี เอส ดี
อะไร
นั่นแหละโอ้โหอื้อหือ
โดนใบ skill โดนใบ skill เต็มเต็ม
ต้อง ให้แล้วต้องจัดการให้ได้แล้วจัดการไม่ เออเรียบร้อย จัดการเร็วแค่เอื้อม
อืออือใครจะเก็บใครจะเก็บใครจะเก็บคิวใครจะเก็บ
และ และ
ขอแล้วกันนะขอแล้วกันนะ
ขอเก็บคิวขอ
ไม่ไม่โค
ผมบอกลูกหลานแล้วครับคุณผู้ชมครับว่าผมเคลียร์ได้
ขอสู้ก่อนครับ
ท่านผู้ชม เรานี่
เคลียร์ได้
ปวด
โอเคเดี๋ยวผมจะเลิกเล่นละ
โอเคครับผมก็ไปไมค์ครับกับซัน
อืม
โอเคเดี๋ยวจะเลิกอัดแล้วนะ
โอ้ โอเคครับ